สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับพี่น้องชาวไทยทุกๆคนที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับทุกๆประเทศเลยนะครับสวัสดีพี่น้องชาวลาวนะครับสวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชานะครับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่บ้านหนองกวางทองนะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตรายการสินค้าให้พี่น้องได้รับชมกันหน่อยนะครับว่าณวันนี้นี่ทางร้านมี สินค้าตัวไหนที่ยังเข้ามาใหม่บ้างนะครับ เอาคันแรกก่อนเลยนะครับคันแรกนี่ เป็นรถอีแตนหกล้อดำนะครับอีแตนหกล้อดำ เครื่องเป็นเครื่องของคูโบต้านะครับพี่น้องท่านหลายท่านเลยนะครับที่อยากได้เครื่องคูโบต้าเอาไปใช้งานนะครับ เป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับไดสตาร์ทสตาร์ทกุญแจมีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ความกว้างของกระบะนี่เมตรเจ็ดสิบนะครับความยาวของกระบะอยู่สามเมตรยี่นะครับมีเกียร์กลางด้วยนะครับพี่น้อง มีเกียร์กลางด้วยแชสซีหน้าห้านะครับแชสซีหน้าห้า นะครับ เพลาก็เพลาของของร้อยนะครับเพลาร้อยอีซูร้อยนะครับ ดำเป็นดำสี่ตันนะครับ ราคาเบาๆนะครับคันนี้ราคาเบาๆราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิววิ่งให้ดูดัมให้ดูนะครับเผื่อพี่น้อง สนใจนะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคานี้ตามสภาพนี้นะครับสีนี้นะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องก็ดีนะครับระบบเบรกพร้อมใช้ดัมปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถไถหน่อยนะครับรถไถนี่ ที่เข้ามาใหม่มี แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้นะครับ สภาพยางนะครับสภาพยางอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์มีใบดันกับผานพวนนะครับใบดันดูสภาพใบดันหน่อยนะครับใบดันก็มีตำหนิตรงสีสีใบดันด้านหน้านะครับที่มีแตกนะครับก็ตาไฟก็มีแตก นะครับมีแตกตรงจุดนี้ นะครับ สีนะครับสภาพของสีโดยทั่วไป นะครับ สภาพสีโดยทั่วไปนี่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสี หลังคามีแตกนะครับหลังคามีแตกนะครับ ผานนี่ ผานเป็นผานห้านะครับเป็นผานห้านะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับราคาขายทางร้านขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ฟรี ฟรีดาวนะครับฟรีดาวไฟแนนซ์น่าจะจัดได้อยู่ สองแสนสามหมื่น นะครับแต่ว่าพี่น้องจะได้มีเงิน มีเงินอ่ามีเงินดาวอยู่ครับเงินดาวตัวนี้ก็จะเป็นเอาไป ทำเป็นในส่วนของ ของการจัดส่งแล้วก็การโอนนะครับสำหรับสามสิบหกคันนี้นะครับ ส่วนรายละเอียด รายละเอียดเพิ่มเติมนี่เดี๋ยวค่อยโทรมาคุยกับทางร้านอีกทีหนึ่งนะครับ สามสิบสี่แรงนะครับสามสิบสี่แรงยังอยู่นะครับสามสิบสี่แรงนะครับสามสิบสี่แรงยังอยู่นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ผานพวนนะครับสี่สิบเก้าแรงก็ยังอยู่นะครับสี่สิบเก้าแรงตอนนี้ทางร้านนี่แก้ไขระบบโฟแล้วนะครับระบบโฟนี่ทางร้านปรับ ปรับเปลี่ยนต่อเพลาเรียบร้อยแล้วนะครับทำเป็นเพลานี่ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วน คันเล็กนี้นะครับติดจองแล้วนะครับก็จะรอจัดส่งพรุ่งนี้เช้าถึง เมืองชัยภูมินะครับจัดส่งให้กับทีมงานผู้ใหญ่นะครับ ที่ชัยภูมินะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองเอาไปรีวิวลองระบบ รถแทรกเตอร์ของสามสิบหกให้พี่น้องดูหน่อยนะครับว่าสภาพของเขาพร้อมใช้งานไหมเครื่องเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ก็วันนั้นเราไถวิ่ง วิ่งนู้นวันนี้เราจะมาไถวิ่งนี้ดู นะครับ เอามาทดลองไถให้พี่น้องได้ชมสองคันนะครับ คันสามสิบหกคันนี้นะครับเครื่องดีนะครับเครื่องดีเกียร์ดี นะครับ ระบบโฟพร้อมใช้งานเลยนะครับ พี่น้องที่สนใจก็สอบถามได้นะครับพี่น้องท่านไหนที่ต้องการ เอารถไปใช้งานนะครับ จ่ายรายเดือนนะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลยหรือพี่น้องท่านไหนที่สนใจที่จะเอาไป ซื้อผ่านธกส ก็ได้นะครับยินดีให้บริการพี่น้อง ทุกระบบนะครับ ทุกเงื่อนไขนะครับพี่น้องจะมีรถเก่ามาตีเทิร์นนะครับก็ได้นะครับ มีรถใหม่นะครับ ยังไม่หมดงวดนะครับเอามาตีเทิร์นก็ได้นะครับอยากได้รถมือสองก็ได้นะครับ พี่น้องสนใจก็สอบถามไฟแนนซ์ที่สาขาที่ตัวอำเภอได้เลยนะครับ อยากได้รายละเอียดเชิงลึกกว่านี้ก็โทรมาสอบถามกับทางร้านนะครับ พี่น้องไม่ต้องมาก็ได้นะครับไม่ต้องมาไม่ต้องมาดูรถก็ได้นะครับดูคลิปเสร็จ ปิดจบกันตรงนี้เลยนะครับทางร้านรับประกันถ้าเกิดมันไม่ตรงไม่ตรงตามที่ทางร้านบอกยินดีคืนเงินมัดจำนะครับพี่น้อง ก็ สภาพยางของแต่ละคันทางร้านก็จะบอกนะครับสภาพยางอยู่มัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะบอกทางร้านรถเครื่องดีเกียร์ดีขอให้รถเครื่องดีเกียร์ดีระบบโฟร์ทำงานปกติพี่น้องไม่ต้องห่วงรถในราคานี้นะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับรถใหม่ราคาเป็นล้านนะครับพี่น้องอยากให้รถดีได้แล้วสวยกว่านี้ก็ต้องเป็นรถใหม่แล้วล่ะครับนะครับก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ คัน ยันม่าร์คันนี้นะครับทางร้านได้ปรับ แปลงเพลากลางให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องไม่ต้องไปแก้ไขเพลากลางแล้วปรับให้เรียบร้อยนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับสามสิบหกแรงคัน คันโน้นนะครับพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟเครื่องดีเกียร์ดีนะครับรถปีห้าสามนะครับพี่น้องรถปีห้าสามนะครับ รถ ไถของเราอยู่ อยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์อยู่บ้านหนองกวางทองนะครับพี่น้องมาทดลองขับได้นะครับ ระบบพร้อมใช้งานทุกระบบนะครับ พี่น้องเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ สามสิบหกแรงจดทะเบียนปีห้าสามนะครับราคา สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท จัดให้ฟรีดาวเลยนะครับพี่น้อง ทางร้านส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับ ยันม่าร์ สี่สิบเก้า แรงนะครับราคาขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับทางร้านปรับแปลงปรับแปลงเพลากลางให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเพลาเก่าทางร้านได้เอาออกแล้วนะครับ ใช้งานกันยาวๆนะครับ มาทดลองขับได้นะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์บ้านหนองกวางทองนะครับ เบอร์โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับพี่น้อง นะครับ รถที่ร้านก็ยังมีอีกอยู่นะครับสามสิบสี่แรงก็มีราคาแสนกว่าบาทก็มีนะครับแล้วก็ แชมป์ก็มีนะครับแชมป์ก็ให้ทางร้านเก็บงานก่อนนะครับให้ทางร้านเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะเอามารีวิวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมใช้งานนะครับสามสิบหกแรงพร้อมใช้งานนะครับสภาพยางอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผาน ผานก็สวยนะครับใบเต็มผานใบเต็มนะครับเป็นผานห้าใบเต็มนะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจเงินผ่อนนะครับรายเดือนจะจะได้เสียค่าโอนอยู่นะครับพี่น้องจะต้องได้จ่ายค่าโอนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับ สำหรับค่าโอนนะครับทางร้านส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลนะครับถ้าเกิดเกินสองร้อยกิโลคิดกิโลละยี่สิบสองบาทนะครับ ออกได้ทั่วประเทศนะครับพี่น้องจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วทั่วประเทศเลยนะครับพี่น้องอยู่ที่ไหนนะครับอยู่จัดได้ทั่วไทยนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ นะครับ รถของเราจะทดสอบระบบก่อนส่งให้กับลูกค้าทุกคันนะครับทดสอบก่อนนะครับ โฟทำงานปกตินะครับถ้าเกิดโฟมันไม่ทำงานปกตินี่รถมันจะ วิ่งเอียง ล้อหน้าจะจะเอียงออกด้านข้างนะครับถ้าเกิด โฟไม่ทำงานนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้พิจารณาด้วยนะครับ รถแทรกเตอร์นะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองกวางทองนะครับพี่น้องมาทดลองขับมา ทดลองขับกันได้นะครับ รถเครื่องดีทุกคันนะครับควันไม่มีขาวนะครับน้ำไม่มีดันนะครับ รถมือสองราคานี้นะครับรถใหม่เดี๋ยวนี้ราคาเป็นล้านนะครับพี่น้องก็ตัดสินใจเอานะครับพี่น้องท่านไหนที่หารถแทรกเตอร์นะครับก็พิจารณาได้เลยนะครับ พิจารณาได้นะครับรถใหม่ก็แพงรถมือสองก็ราคาหลักแสนนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชม คลิปของทางร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ทางร้านมีรถเข้ามาใหม่เข้ามาเพิ่มเติม อาทิตย์ละสองสามคันได้นะครับ มีเข้ามาตลอดรถราคาไม่ถึงแสนก็มีนะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่กดติดตามแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับพี่น้องกดกระดิ่งไว้แล้วนะครับ ก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านไว้ด้วยนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์เขากราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ